เป็นวันแรกทุกคนคือตื่นเช้ากันมาก ก็เลยได้นั่งหลังสุดเลยเซ็งอะ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งก็เรียนช่วงเช้า เสร็จไปหนึ่ง part เพราะว่าพักเที่ยงแค่ครึ่งชั่วโมงเองอะไม่รู้เหมือนกันว่าชีซื้อให้เนื่องในวันอะไร แต่น่าจะเป็นของขวัญวันเปิดเทอมหรือเปล่านะคะ ก็ อุ้ย ตลกมาก ปิดมายังเนี่ย โอเคปิดแล้ว อันนี้คือป้ายนะคะทุกคน ตลกอะไม่รู้ว่าชีเห็นหรือยัง เดี๋ยวไปเดินช้อปปิ้งต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวจะรีบกลับหอกัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เปิดเทอมวันแรกนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะตอนแรกจะถ่ายตั้งแต่ตอนอยู่ที่ห้องแล้วแต่ว่า <laughs> รีบมาก ใช่ คือจริงๆตื่นเช้าเว้ยแต่แต่งตัวสายก็เลย anyway มาห้องเรียนแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าต่อไปจะทำอะไร วันนี้เรียนวิชาอะไรคะ
มารดาตอนเช้าแล้วก็สูงอายุตอนบ่าย
ชิ้นงานเนาะที่เราจะแบบว่าต้องทำนะคะ แล้วก็จะได้แบบเก็บเป็นคะแนนนะคะ แล้วก็วิธีการที่จะเอ่อประเมินผลหมายถึงว่าเราจะได้คะแนนจากเอ่อเรื่องอะไร นะคะ ขอบคุณเพื่อนด้วย นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แบบว่าเราจะสู้ไปด้วยกันเพื่อให้ได้ C ทุกคน ไม่ใช่ใช่ไหมคะ A
หลังจากประถมนิเทศเสร็จ <laughs> ทำไมเสียงมันอย่างนี้วะ หลังจากประถมนิเทศเสร็จนะคะทุกคนก็คือมีงานเลยงงมาก แต่ยังไม่ได้ส่งวันนี้นะ ส่งแบบอีกนานแล้วทำไมเสียงเป็นอย่างนี้วะงง
รักษา
จริงไม่ไหว สวัสดีค่ะ ทุกคนต้องไปเรียนแล้วว่าประถมนิเทศเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันตอนเที่ยงนะคะ
เอช ไอ วี ก็เยอะ ซิฟิลิสก็เยอะ unwanted pregnancy unintended pregnancy ถ้าไม่ไม่มีลูกไม่พร้อม มีลูกไม่ได้ตั้งใจ ก็ไปทำอะไร อ่า criminal abortion criminal abortion แสดงว่าไม่ถูกหลัก อนามัยใช่ไหม เกิดอะไรขึ้น septic shock อ่าผลกระทบต่อครอบครัวก็อาจจะโทษกันไปโทษกันมา ระหว่างคนในครอบครัว ก็ทำให้สัมพันธภาพเขาอาจจะถึงขั้นแตกหักหย่าร้างกันไป
ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งก็เรียนช่วงเช้า เสร็จไปหนึ่ง part เพราะว่ายังต้องมีอีก part หนึ่ง วิชาต่อไปตอนสิบโมงก็คือเป็นในพยาบาลเอ่อมารดาทารกสองเนี่ยแหละ แต่ว่าจะเป็นอาจารย์หมอมาสอนนะคะ แต่ยังไม่ได้ดูหัวข้อเลยว่าเรียนเรื่องอะไร ตอนนี้คือได้พักครึ่งชั่วโมง จริงๆก็ไม่ครึ่งเพราะว่าเหลืออีกสิบสามนาที เดี๋ยวต้องเรียนตอนสิบโมงต่อเนาะ วันแรกก็คือเรียนแบบเรียนจริงจังเลยแบบทฤษฎี you know คือปฐมนิเทศไปแค่สามสิบนาที ที่เหลือคือเรียนแบบจริงจังเวอร์ และนี่ก็คือชมหน้าเพื่อนของเรา คนนี้คือชมพู่ ชมพู่ไม่สนใจเลย และอันนี้ก็คือฝ้ายนะคะ แต่ใบตองไว้เข้าห้องน้ำอันนี้คืออะไรเกมเมื่อกี้หรอ
แล้วดูคะแนน ใช่ทำอีกรอบหนึ่ง
เออใช่ทุกคน เมื่อกี้นี่เนี่ยมันคือเป็นเกมที่เขาวัดความรู้หลังจากที่เราเรียนเสร็จนะคะ ก็จะมีสกอร์บอกเธอได้เท่าไหร่
อันนี้รอบสอง รอบแรกเราได้ห้าร้อย รอบสองได้แปดร้อย
อุ๊ยก็เยอะอยู่รอบสองคือฉันกับชมพู่อ่ะ เอ้ยฉันทำรอบเดียวกับชมพู่ได้หกร้อยกว่ามันคือน้อยมากวันเนี้ยมาสายใช่ปะก็เลยได้นั่งแบบหลังสุดเลยดูดิคือหลังแบบหลังเลย เพราะว่าข้างหน้ามันเต็มหมดแล้วนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนห้องเรียนแล้วก็เป็นวันแรกทุกคนคือตื่นเช้ากันมาก
ไว้นะฮะว่าณปัจจุบันมีการตรวจคัดกรองดาวทุกคนนะครับ ในหญิงตั้งครรภ์แล้วก็ทั่วประเทศแล้วด้วยนะฮะ ในระบบประกันสุขภาพเรียบร้อยนะฮะคนไหนที่มีถือบัตรสามสิบบาทนะครับของของ
ขาดไม่ได้ก็คือพวกเธอ
ก็คือทุกคนนะคะ รอคิวลงลิฟต์นะคะ เพื่อจะไปเรียนตอนบ่ายค่ะ
จริงค่ะแล้วแบบคนเยอะมาก แล้วแบบมีเวลาพักครึ่งชั่วโมงฉ่ำเกิน อุ้ยชมพู่มาแล้ว ทุกคนคือขอโทษนะแบบไม่ได้อัดเลยเพราะว่าพักเที่ยงแค่ครึ่งชั่วโมงเองอะคือแค่เวลาหายใจหายคอยังไม่มีเลย แบบกินข้าวเสร็จแล้วก็รีบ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 แล้วแบบรอลิฟต์ทำนู่นทำนี่ทุกคนคือวุ่นวายมากไม่ได้ถ่ายเลย เดี๋ยวมาเรียนตอนบ่ายกันนะคะ ตอนบ่ายเรียนวิชาอะไรนะผู้สูงอายุนะคะ ก็คือจะเริ่มประมาณสามครึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีเรียนอะไรไม่รู้ต่อแต่ว่าเป็นในซูม อันนั้นอ่ะไอแอปเมื่อเช้าที่อาจารย์บอกว่าจะสอนใช้อ่ะโปรแกรมอ่ะ
ไว้เรามีฉีดวัคซีน
ไม่แต่ว่าต้องเข้าทุกคนนะ แต่เข้าเป็นซูมได้
อ๋อ
นั่นแหละทุกคนก็คือไม่มีเวลาพักเลย นี่ขนาดวันแรกนะเนี่ยโคตรยุ่งอ่ะยุ่งแบบสุดๆ มีเวลาพักแค่ครึ่งชั่วโมง <gasps> จะบ้าตายเดี๋ยวไปดูกันตอนบ่าย ตอนนี้ก็คือเราเพื่อนเข้าห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวจะไปเข้าเรียน
แขงแล้วก็ลุกไม่งั้นแผลจะตึงและเจ็บแขนมากนะ ระบมแผลนะ งั้นเราต้อง โปรโมทให้เดินโดยเร็วเพราะว่าวันนี้จะเริ่ม step ใหม่ ถ้าสมมติผ่าวันนี้กลับมาบ่ายสองนะพรุ่งนี้ตอนเช้าบอกวันที่หนึ่งของการรักษาจะปวดเยอะอยู่นะส่วนมากเขาจะให้ยาแก้ปวดส่วนใหญ่กินชื่อว่าอะคอกเซียนะเป็นวันละหนึ่งเม็ดให้กินสามวัน นะ อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องสอนเรื่องของ support แขนนะเวลาเดินให้ไป ไม่ไหวนะเป็นทุกวันที่ไม่ไหวนะ เดี๋ยวมันอ่อนล้า นะ โอเนีย สามหมื่นกว่า พอโป๊ะนะก็เหลือประมาณสามสี่ร้อยคนตอนนี้ จะมีโอกาส ตกไข่
One hour later.
ตอนนี้นะคะทุกคนก็คือเป็นเวลาบ่ายสามโมงสามสิบห้าก็เพิ่งเลิกเรียนนะคะ ก็กลับมาถึงห้องแล้วเป็นที่เรียบร้อย คือจริงๆอ่ะอยากถ่ายให้เห็นบรรยากาศในมอนะ แต่ว่าคนเยอะมากทุกคน แม้กระทั่งตอนที่อยู่ในลิฟต์ก็คือยืนเบียดกันแบบลมหายใจแบบลดแบบต้นคอเลยแบบนี้ เออ ก็เลย <laughs> ถ่ายไม่ได้นะคะ ประมาณห้าโมงนะคะ ก็นัดกับแฟนไว้นะคะ ว่าจะไปกินข้าวกันเนาะ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยก็อาจจะนั่งอ่านหนังสือรอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวห้าโมงไปกินข้าวกัน ซึ่งจะไปกินอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ทุกคนวันนี้แบบวันแรกของการเปิดเทอมก็คือสนุกมาก คือจะบอกว่าเรียนหนักตั้งแต่วันแรกเลยจริง แล้ววันนี้ก็คือมี quiz เลย แต่ว่าไม่ได้โมนะทุกคน แต่ว่าเราได้ quiz เต็ม <laughs> แต่ว่าแค่ห้าคะแนนนะคะ <laughs> ก็คือเต็มห้า แล้วก็ได้เต็มห้านั่นแหละ เออ ก็วันนี้รู้สึกว่าเรียนหนักมากตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย คือแบบเหมือนมันหยุดไปนานสองเดือนใช่ปะ แล้วแบบมาเรียนอีกทีนึงอ่ะ เหมือนมานั่งฟังภาษาเอเลี่ยนเลยอะทุกคนแบบ แล้วเราก็แบบอ๋อ สมองฉันรับไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้ เออ คือแบบเหนื่อยมาก ซึ่งพรุ่งนี้ก็คงจะเหนื่อยเหมือนเดิม เรียนแปดโมงเนาะ พรุ่งนี้วันนี้ก็แปดโมง แต่ว่า เอ้ย นี่ทุกคนมีอะไรจะมารีวิว คือเมื่อวานอ่ะเราเข้าหอมาวันแรกนะคะ แล้วก็เพื่อนอ่ะน่ารักมาก คือแก๊งเราอ่ะ คือชมพู่กับฝ้ายนะคะ ที่เห็นไปในต้นคลิปนั่นแหละ ก็เอิ่มซื้อหมอนปลอกคอมาให้เรานะคะ เดี๋ยวให้ดู หมอนปลอกคอเหมือนหมาเลยอะ หมอนรองคอ <laughs> นี่ทุกคน อันนี้ก็คือเป็นหมอนรองคอนะคะ ที่ฝ้ายกับชมพู่ซื้อให้ เพราะว่าแบบไม่รู้เหมือนกันว่าชีซื้อให้เนื่องในวันอะไร แต่น่าจะเป็นของขวัญวันเปิดเทอมหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเดือนไม่ใช่เดือนสิ อาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมีไปขึ้นฝึกที่ศรีราชานะคะ ก็คิดว่าเนี่ยแหละ เราจะพกน้องคนนี้ไปด้วยจะได้ไว้นอนบนรถนะคะ เพราะว่าปีสามแล้วน่าจะหนักหน่วงแน่นอน <laughs> โอเค เดี๋ยวนั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือรอแฟนมารับไปกินข้าวนะคะ ทุกคนคือลืมเพิ่งเช็คไลน์กลุ่มแล้วแบบ คือตอนแรกว่าจะนั่งอ่านหนังสือของตัวเอง แต่ว่าเพิ่งเช็คไลน์คือตอนสามโมงครึ่งอ่ะเขามีให้เข้าอบรมการใช้ระบบ e-learning ซึ่งแบบนี่มันสามโมงสี่สิบสองแล้วยังไม่ได้เข้าเลย เดี๋ยวเราจะมาเข้าระบบ e-learning กันนะคะทุกคน โอเค ก็ อุ๊ย ตลกมาก ที่อยู่ในในเนี้ยที่เป็น brand ambassador ของมหาลัยคือเพื่อนเราเอง อันนี้คือฝ้ายนะคะทุกคน ตลกอ่ะ ไม่รู้ว่าชีเห็นหรือยัง เดี๋ยวตามชีมาเข้าอบรมก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนลืมกันหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็คือเขาเป็นแนะนำการใช้งานระบบ เอส ที e-learning สำหรับนิสิตนะคะ ซึ่งคุณฝ้ายเขารู้ตัวหรือยังว่าเขาอยู่ในนี้ ทักไลน์กลุ่มไปหาเพื่อนก่อนว่าแบบเฮ้ยแกเข้าได้แล้วอะไรแบบนี้เนาะ อย่างแรกก่อนที่เราจะบอกให้เพื่อนเข้าเราต้องไปแซวเพื่อนก่อนนะคะ ว่าเฮ้ยไปทำอะไรในนั้นอ่าอะไรแบบนี้ <laughs> มันต้องเขินแน่เลย คือเพื่อนเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะเขินนะคะ กับการที่มันต้องไปอยู่อย่างนั้นเนาะทุกคน <laughs> คือเมื่อกี้ตกใจมาก คือนึกว่าตัวเองอ่ะลืมปิดไมค์เว้ย เพราะฉะนั้น YouTube ฉันมันก็คงจะเข้าไปในการอบรมแล้วมั้ง แต่ว่าไม่น่าใช่นะคะ เพราะว่ามันแบบปิดอัตโนมัติตั้งแต่เข้า โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะนั่งฟังอบรมอันนี้นะคะ แล้วก็รอ อืม นั่นแหละ สักพัก something แล้วเดี๋ยวค่อยไปกันต่อนะคะ เรายังไม่จบกับวันนี้กับการเรียน จะบ้าตาย <laughs> ทุกคนคือเป็นระยะเวลานานที่รอแฟนมารับ คือแบบตอนแรกมันบอกว่าเลิกห้าโมงใช่ปะแล้วมันก็บอกว่า เอ้ยเลิกห้าโมงครึ่ง แล้วก็เรียนเสร็จนะคะ อบรมเสร็จตอนห้าโมงพอดี เออ ก็เลยนอนเล่น TikTok รอนะคะทุกคน ก็คือแบบเสียเวลาครึ่งชั่วโมงนี้ไปโดยว่างเปล่า ไม่หรอกจริงๆอ่ะขี้เกียจอ่านหนังสือ <laughs> ก็เลยกะว่าเออเดี๋ยวไปกินข้าวสังสรรค์อะไรให้เสร็จแล้วค่อยกลับมาอ่านทีเดียวนะคะ ตอนนี้ก็คือเล่น TikTok รอ ตอนนี้ก็คือรอแฟนมารับข้างล่างหอนะคะทุกคน แต่ว่าแบบเหมือนฝนจะตกเลยอะ เออ แล้วคือเราไปแบบมอไซค์ไง ต้องเปียกแน่เลย <laughs> ก็เลยพกร่มมาเผื่อ แต่แบบจะเปียกไหมอะทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ร้านแล้วนะคะ <laughs> แต่ว่าคนเยอะมากที่ร้านเสียงดังมาก แล้วก็แบบฝนตกด้วยกว่าจะมาถึงก็คือเย็นมากดูสภาพดิ โอ้จะบ้าตาย เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ก็คือมามูจิต่อนะคะทุกคน คือกินข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มยังเหลือเวลาอีกชั่วโมงนึง แล้วมาสามย่านมิตรทาวน์มันอยู่ใกล้หอไง คือเราจะมาซื้อกระดาษเช็ดแว่นอันนี้ทุกคนมีใครเคยใช้บ้างรีวิวมา มันดีมาก คือแบบเรามาซื้อใช้ซ้ำนะคะ แบบตอนแรกเพื่อนแนะนำมาก็มาซื้อซ้ำอีกเพราะว่ามันดีจริง อืม ใช่ เดี๋ยวไปเดินช้อปปิ้งต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาอีกชั่วโมงนึงเดี๋ยวจะรีบกลับหอกัน <laughs> เธอมันติดเธอกรุณาออกไปเดี๋ยวนี้ ทุกคนมูจิที่สามย่านมิตรทาวน์คือใหญ่มาก แบบว่าเดินแบบฟินอะคือมันแบบมีของให้เลือกเยอะมาก แต่ตอนนี้คือหาแคชเชียร์ไม่เจอ อ๋อเจอแล้ว <laughs> มาซื้อเพื่ออันเดียวนะคะ มันใช้ดีจริง ทุกคนคือมาดูของ ซึ่งแบบตอนแรกกำลังจะกลับแล้วเดินผ่านที่มันเป็นร้านคิวมีแฟนซีเว้ยเขามาจัดบูธที่สามย่านมิตรทาวน์ชั้น G ทุกคนคือเครื่องเขียนถูกมากแนะนำให้ทุกคนมาดูนะคะ จัดถึงวันที่ เก้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงก่อนหรือหลัง แต่ว่านั่นแหละ ทุกคนของมันน่ารักมากตามที่แพนกล้องไปให้ดูนะคะ น่ารักมาก น่ารักเกิน แต่ว่าเดี๋ยวหมดเวลาแล้วนะคะ เราน่าจะต้องรีบกลับหอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวกลับหอไม่ทัน ตอนนี้ก็คือเพื่อนเรานะคะ ก็ไปข้างนอกเหมือนกัน มันก็กำลังกลับเข้าหอนะคะ เราก็กำลังกลับเข้าหอ แบบฉุกระหุกมากเหลืออีกครึ่งชั่วโมง <laughs> จะสามทุ่ม <laughs> โอเคทุกคนเจอกันในหอนะ ค่อนข้างอันตรายมากสุดๆ ทุกคนอันนี้ก็คือหอตอนกลางคืน อันนี้คือหอเราแบบใต้หอนะคะ ตึกศิรินที่น้องๆคนไหนน่าจะเคยมาเซ็นสัญญาใต้ตึกนี้ เพราะว่าตอนนั้นเราก็เซ็นใต้ตึกนี้เหมือนกัน อุ้ย ตกใจเมื่อกี้คือแบบหันเข้าไปในห้องห้องอะไรไม่รู้ something แล้วเห็นเป็นหุ่นคนเพราะหัวใจจะวาย เดี๋ยวเราก็จะขึ้นห้องนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งก็คือกลับมาหอถึงทันเวลาพอดีไม่เลท ลิฟท์ที่เราใช้ไปเรียนกันทุกวันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้พอเราขึ้นปีสามเราไม่ค่อยได้ไปเรียนตึกนั้นแล้วอะแล้วก็อันนี้นะคะ นี่เห็นปะ จะเป็นตัวที่เราต้องใช้คีย์การ์ดในการสแกนเข้าหอนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีคีย์การ์ดก็จะเข้าไม่ได้ ซึ่งระบบความปลอดภัยเราดีมาก นี่อันนี้คือคีย์การ์ดของเรา ปึ๊บ อ่า ประตูก็จะเปิดนะคะ ทุกคนคือถึงชั้นแล้วแล้วเมื่อกี้เจอรุ่นพี่ใช่ปะเป็นรุ่นพี่ที่แบบว่าเคยไปงานจิตอาสาด้วยกันอะไรอย่างงี้ซึ่งเขาเก่งมากคือเขาจบก็คือแบบสมัครเป็นอาจารย์ต่อที่นี่แล้วก็จะต่อปอโทอีกทุกคนคือเก่งมากคือคุยกับพี่เขาแล้วแบบว่าเป็นแบบแรงบันดาลใจในการเรียนให้เลยนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ถึงหอแล้วทุกคนดูสภาพดิ ตอนไปก็คือฝนตกตอนกลับฝนหยุดแล้วแต่แบบ สภาพหลังจากที่ผ่านศึกร้านปิ้งย่างมานะคะแล้วก็ไปเดิน <laughs> สามย่านมิตรทาวน์เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็ เก็บของนอนแล้วนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศในหอนะคะ อันนี้ก็คือห้องของเราเองอยู่ห่างลิฟต์แค่แบบนิดเดียว อันยอง Hi ทุกคนก็คือขึ้นมาถึงห้องแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอปิดบล็อกวันนี้ไว้แค่นี้นะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าแบบเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็ทวนหนังสือนิดหน่อยแล้วก็จะนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะยมกว่านี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปขึ้นวอร์ดที่ศรีราชาแล้ว เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกับการไปขึ้นวอร์ดที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดครั้งแรกในชีวิตนักศึกษานี้เลย
ได้เดี๋ยวมารอดูกัน อย่าลืมรอดูนะ ก็เหมือนเดิม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย